3. มหากัสสปะเถระปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมหากัสสปะเถระ พระมหากัสสปะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 398 ประชาชนพากันทำการบูชาพระผู้มีพระภาค ผู้ศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้คงที่ ในเมื่อพระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว 399 หมู่ชนมีจิตร่าเริง บันเทิงเบิกบาน ทำการบูชา เมื่อหมู่ชนนั้นเกิดความสังเวช แต่ข้าพเจ้าเกิดความปีติยินดี 400 ข้าพเจ้าได้เชิญญาติมิตรมาประชุมกัน แล้วได้กล่าวคำนี้ว่า พระผู้มีพระภาคผู้มีความเพียร ได้ปรินิพพานแล้ว ขอเชิญพวกเรามาทำการบูชาเถิด 141 ญาติมิตรของข้าพเจ้าเหล่านั้นรับคำแล้ว ก็ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความร่าเริงเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราจะทำการสั่งสมบุญ ในพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก 402 ข้าพเจ้าได้ช่วยกันสร้างอัคคิยะเจดีย์เป็นเจดีย์ที่สร้างอย่างดี สูง 100 ศอก กว้าง 150 ศอก เป็นดั่งวิมานสูงเสียดฟ้า สั่งสมบุญไว้แล้ว 403 ข้าพเจ้าครั้นสร้างอัคคิยะเจดีย์ซึ่งงดงามด้วยแนวแห่งต้นตาล ไว้ใกล้สถานที่ทำการบูชาเจดีย์นั้นแล้ว ทำจิตของตนให้เลื่อมใส บูชาเจดีย์อันสูงสุด 404 เจดีย์นั้นรุ่งเรืองอยู่ด้วยรัตนะทั้งเจ็ด ดุจกองไฟลุกโพลงอยู่ ส่องสว่างทั่วทั้งสี่ทิศ ดุจต้นพญาไม้สาระออกดอกบานสะพรั่ง และดุจสายรุ้งในอากาศ 405 ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในห้องบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั้น สร้างกุศลอันมากแล้วระลึกถึงบุพกรรมแล้ว จึงไปเกิดยังสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ 406 ข้าพเจ้าอธิษฐานยานทิพย์เทียมด้วยม้าสินทบพันตัว วิมานของข้าพเจ้าสูงตระหง่าน7 ชั้น 407 วิมานนั้นมีเรือนยอดพันหลังทำด้วยทองคำล้วน รุ่งเรืองด้วยเดชของตน ส่องสว่างทั่วทุกทิศ 408 ครั้งนั้นมีศาลาหน้ามุกทำด้วยแก้วทับทิมแม้เหล่าอื่นอยู่ ศาลาหน้ามุกแม้เหล่านั้นมีรัศมีโชติช่วงรอบๆทั้งสี่ทิศ 409 เรือนยอดซึ่งเกิดขึ้นด้วยบุญกรรม ที่บุญกรรมเนรมิตไว้อย่างดี ทำด้วยแก้วมณีโชติช่วงโดยรอบทุกทิศ 410 แสงสว่างแห่งเรือนยอดซึ่งโชติช่วงอยู่เหล่านั้นได้สว่างเจิดจ้า ข้าพเจ้าปกครองเทวดาทั้งปวงนี้เป็นผลแห่งบุญกรรม 411 ในกัปที่ 60,000 นับแต่กัปนี้ไป ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์นามว่า อุพิทะ มีชัยชนะมีทวีปทั้งสี่เป็นขอบเขตครองแผ่นดิน 412 ในภัทรกัปก็อย่างนั้นเหมือนกันข้าพเจ้าได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้มีพรานุภาพมากยินดีพอใจในกรรมของตนถึง30 ชาติ 413 ข้าพเจ้าเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ ในคราวเป็นพระเจ้าจักรพรรดินั้นปราสาทของข้าพเจ้าสูงตระหง่านดังสายรุ้ง 414 ปราสาทนั้นยาว14โยชน์กว้าง12โยชน์มีกรุงชื่อว่ารัมมกะ มีกำแพงและค่ายมั่นคง 415 นครนั้นมีกำแพงและค่ายยาว500โยชน์ กว้าง250โยชน์ มีหมู่ชนพลุกพล่านขวักไขว่ดังเมืองสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ 416 เข็ม25เล่มที่ใส่ไว้ในกล่องเข็มแล้ว ย่อมกระทบกันและกัน เบียดเสียดกันเป็นนิจฉันใด 417 แม้กรุงของข้าพเจ้าก็ฉันนั้นพลุกพล่านขวักไขว่ไปด้วยช้างม้าและรถ มีมนุษย์ขวักไขว่น่ารื่นรม เป็นกรุงอันอุดม 418 ข้าพเจ้าดื่มกินอยู่ในกรุงนั้นแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดาอีกในภพสุดท้าย กุศลสมบัติได้มีแก่ข้าพเจ้า 419 ข้าพเจ้าเกิดในตระกูลพราหมณ์ สะสมรัตนะไว้เป็นอันมาก สละทรัพย์80 โกฏิแล้วออกบวช 420 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระมหากัสสปะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้มหากัสสปะเถระประธานที่3จบ